สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้องได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วเด้อหัวตะฝนหัวตะเริ่มเช้าตกฟ้าใสแล้วพี่น้อง ลาวประตูชัยมือว่านนี่กะ มือเช้านี่กะได้สองโลดพี่น้องบ่เก่งบ่ได้ดอกถือว่า สี่ได้สองเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่เคอีหลุดไปเบิดจุกน้องไม่บ่ทัน บ่ทันเดินมาดีดอก น้องไม่ยังหันอยู่ ยัง ติดติดขัดขัดอยู่แต่ลาวประตูชัยกะ ว่าท่านเก่งบันไดพี่น้องแต่ว่าถือว่าพ่อไปได้อยู่ มื้อนี้ละมื้อเสียวคักๆเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเสาร์เนาะ ของมื้ออื่นเสาร์วันที่สิบสี่นี่เอาเต็มๆแล้วพี่น้องเนาะ มื้อเสาร์เอาเต็มๆเอาคักๆเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เขามาเบิ่งแล้วก็บอกต่อๆกันไป บอกต่อๆกันไป เขามาเชียร์มาแชร์ให้ปูนำหลายๆนะพอได้ ติดตามกันตลอดเด้ปูให้มีให้สูมือรายการ เพราะว่าห้าน้อย เราพัฒนาตำเล่านี่ละแล้วก็รัฐบาล แล้วก็เล่าประตูใส่เล่าสามัคคีมานำกันนะพี่น้องมีหลายรายการนี่แต่ว่าหังบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ซ้ำนี่ก็พอละมือละสามสี่อย่างกะ ได้รุ่นหมดมือนะพี่น้องนี่มีรายการ ได้เสี่ยงโศกกันหมดมือเอาพี่น้องไปเบิ้ง เล่าประตูใส่ต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ติดตามเล่าประตูใส่สุขูสุขคน เอฟ ซี ลุงป่าอานาว่าวนาสาว มือเช้านี่กะ ลาวประตูชัยกะชุดลาวประตูชัยก็ได้สอง เขาสองรุ่นแล้วพี่น้อง ประชาชนลาวกับเอกตาพี่น้อง นี่เคอีกกะลุดไปทั้งสองอย่างบ่เข้าพี่น้อง บ่เป็นหยังพี่น้องเอาไหมมืออื่นเสาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าเฝ้านี้ไปใส่เบิ้งสักกันสักกันพี่น้อง ก็ธรรมดามีมือเขามือลุดเนาะนี่เคอีกเขามาใหม่กะ ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์ปานใดพี่น้อง เบิ่งไปกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยมือว่านนี่พี่น้อง ในมือเช้านี่ วันที่สิบสาม ออกมือเช้านี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกะ ชุดลาวประตูชัยก็ลุดไป ลาวสันติภาพก็ลุดไป มาประชาชนลาว คู่วิ่งเด่นแปดล่องหนึ่ง เขาหนึ่งพี่น้องเขาตัวสำรอง นี่แหละปูถึงว่า คูนี่บ่ต้องทิมถ้ารูดก็คือรูดหมดทั้งคูเลย อันที่ปูกลมนี่มักเป็นการส่วนตัวของปูซื่อๆแล้วก็มาเอกตา เด่นเก็ด ล่องหกเขาหกพี่น้องเก็ดกับเขาแต่ว่าหางอยู่หลักลอย นี่นะมันเป็นสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แล้วนี้เคอีกะลุดไป นี่เคอี วี ไอ พี ก็ลุดไปนี่เคอีเสาก็ลุดไป เอามืออื่นเสาเอาเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมให้กำลังใจปูนำ เบิ่งนำกันไปนำกันโดนๆเนาะพี่น้องเอาลำเอารวยพุ่นละ บ่เลิกบ่ลากันดอก ไปนำกันเรื่อยๆมักกระจัดขัดกับพาน เล่าได้มักจัดเล่าได้ขัดกับพานไปเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่ง วันที่สิบสี่ พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดลาวประตูชัยจับคู่ ลาวประตูชัยจับคู่ ศูนย์แปด หกแปด หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมหนึ่งเจ็ด ล่องหกแปด ล่องศูนย์แปด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเจ็ด พี่น้อง เล่าสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ สี่หก สามสี่ หกเจ็ด วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง กลมสามสี่ ล่อง สี่หกล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ ล่องสาม ประชาชนลาว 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 จับคู่ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ล่องเจ็ดเก้าล่องเจ็ดศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ ลาเวกตา เอก ตา จับคู่ เก้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้า หนึ่งสอง วิ่ง เจ็ดห้า วิ่งเจ็ดห้า กลมเจ็ดห้า ล่อง เก้าเจ็ด ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องห้า นิเคอิ มานี่หนึ่งสอง นิเคอิ อิ วี ไอ พี นำหาเอาเด้อพี่น้องเด้อนำหามึงจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาจังสีปูเก๋อเลยเอาลงให้ เพื่อพี่น้อง ได้เพิ่มรายได้เข้าไปเนาะ นี่ เค อี วี ไอ พี จับโค ศูนย์ห้า ถ้าเทียบพี่น้องมีรายได้เพิ่มกันไป ศูนย์ห้าสี่ห้า สองห้า วิ่ง สองห้า สองห้าวิ่ง กลม สองห้าล่องสี่ห้า ล่องศูนย์ห้า กูวิ่งเด่นหาล่องสอง นี่แค่อีเศร้า มีสองรายการพี่น้อง เก้าโมง สองรายการเก้าโมงเก้าโมงครึ่งกับเก้าโมงเท่าไรบุ นี่เคอี ของเสาต่อกันนะพี่น้อง พี่น้องพวกเขามากกับสิหูจักกันที่เนาะ ผู้เห็นมาแบบนั้นผู้ก็จัดให้เลย เสา รายได้เติมกันไป มักกะจัดขัดกะพันได้พี่น้องเด้อบ่มักกะบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆก็ได้ จับคู่ ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งเจ็ด ก้มหนึ่งเจ็ด ล่องศูนย์แปด คู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องเจ็ด แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง พวกเขามาใหม่ก็อย่าลืม กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดรายการดีๆ ยามปูส่งออกอากาศนะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีเลยพี่น้องเด้อเงี้ยงปังๆกันทุกผู้ทุกคน ลาวประตูชัยวันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อเช้าพี่น้อง จับคู่ ศูนย์แปด ห หกแปดหนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ดกลมหนึ่งเจ็ดล่อง ศูนย์แปดล่องหกแปดคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเจ็ด เล่าสันติภาพ สี่หก สามสี่หกเจ็ด วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องสี่หกล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นสี่ล่องสาม ประชาชนลาว เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องเจ็ดเก้าล่องเจ็ดศูนย์ คู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ ลาวเอกตา เก้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งสอง วิ่งเจ็ดห้ากลมเจ็ดห้าล่องเก้าเจ็ดล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องห้า นิเคอิ วี ไอ พี ศูนย์ห้าสี่ห้าสองห้า วิ่งสองห้ากลมสองห้าล่องศูนย์ห้าล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องสอง นิเคอิเศร้า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมหนึ่งเจ็ดล่องศูนย์แปดคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องเจ็ดเอาพี่น้องไปเข้ามาแล้วก็ให้เฮง เฮงเฮงรวยๆกันได้พี่น้องเด้อเฮงปังปังกันสุขุสุขคน เงินให้น้องต้องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องเนาะ พอกันอีกวันที่สิบห้าพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี